สัปดาห์นี้
มาอยู่กันที่สนามเอ็มติฮัดสเตเดียม
สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล
ครับผมเอ้า
วันนี้
กับแจ็คกรีลิชเป็น2ตัวริมเส้นหน้าเป้าต้องใช้
เออร์ลิงฮาแลนด์
ฮูเลียน อัลวาเรสครับเนื่องจากว่า
บาดเจ็บหรือวะ
เออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ไม่หายจากอาการ
โอ้โห
บาดเจ็บ
งามหน้าแล้วไง
โค้ชของดีไว้ครับไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรอง
ฮาแลนด์ฮาแลนด์อดเชียร์ฮาแลนด์เลยวะ
ข้างในชี้แล้วครับกริชให้
<coughs> โอ้โห
อัลวาเลสฟาดได้เคลียร์
ฮูเลียนอัลวาเรสเจอกับฟานไดว่ะ
บอลทุ่มของซิตี้แล้วครับ
งานจังหวะร้อยแล้วนะครับฟานได
คนละชั้นน่ะ
วิทองนะครับว่าโจต้าได้หลุดเดี่ยวมาอย่างนี้ของทางดิโก้โจต้าแปะให้กับโมซาลา โอ้โหถ้าไม่ล้ำหน้าก็ 1-0 แล้วครับที่บูขึ้นนำ
โอ้โห รอเช็คไลน์อย่างเดียวนะครับลูกนี้นี่โจต้าเล่นฉลาดมากนะครับ
ใจเย็นทุกคนยังมี VAR มันยังมี VAR ครับผม
แล้วบอล โต้จังหวะเดียวของลิเวอร์พูลมาครับ
ล้ำดูจากสภาพมันจะล้ำได้อย่างไรวะ
ลุยไปแล้วใช้ตัวบังก่อนครับบังอาคานจี้สกรีนให้ซาร่าครับตามมาอย่างกับยิงจุดโทษฮะ
โอ้โห แล้วลูเบนดิอาสมึงยืนจ้องทำไมมันมาล้ำ โอ้โหดูจากสภาพ มันก็
ได้ครับโอ้โหไม่ล้ำครับ เช็คล้ำหน้าพลาดครับ แนวรับทีมของเป๊ปครับ
มันจะล้ำได้ยังไงกูเห็นไอ้จี้มันเลยไปหน่อย
โดนลิเวอร์พูลเล่นงานเลยครับ บุกมานำก่อนครับลิเวอร์พูล
เฮ้ย
เปิดซ้ายอุดการเกี่ยวลงพื้นแล้วงัด
เอาสวย โอ้โห
มาให้กับลิยาสมาเล
โอ้โหมาแล้วที่ดาวยิงสูงสุด
ส ยังไม่เข้ากรอบเลยครับ
แม่งเอ้ย
กดแรงไปหน่อยครับลูกนี้
โอ้โหเหินข้ามคาน
บอลจาก
หายไปเลยอ่ะ
เดอบรอยถึงมาเลสครับตัวมาเลส
เอ้า สวยเฉย ไอ้ตรงกลางอ่ะกูตรงกลางอ่ะ
ที่ใส่ฟันได้ โยกผ่านได้ผ่านแล้วให้อุดการซ้ายมาแล้วครับดูว่ามาแจ็คลิเปิดให้กับกาบาเลสตีเสมอได้
ซ้ายยังมี
1-1 ของซิตี้แล้วครับ
เฮีย เลียนเอามาเลสเว้ย
โอ้ไม่มีฮาลันด์แต่ว่ายังมีอัลวาเรสครับ
โนฮาแลนด์
โอ้แล้วซิตี้
แฮปเอาเรส <laughs>
นี่
เอ้ย
ฮาลันด์ก็ฉลองเต็มที่ครับบนอัฒจันทร์ครับหลังจาก โดนนำไป 10 นาทีตอนนี้ตาม
เอาสักทีหนึ่ง โอกาสยิงครั้งแรกของอัลวาเรสครับผมรอเลยสไปเดอร์แมน
กลับมาเอาคืนได้ครับ ทำประตูตีเสมอให้เจ้าบ้านได้ครับ
เอ้ย เหี้ยจบครึ่งแรก
ก็ยังถือว่า
ตึงจัด
บอลของอาวาเลสดูได้โอกาสทองเหลือเกินจังหวะของเดอบรอยนี่ครับโอ้โห
เรียบร้อยครับผม
2-1 ที่ ซิตี้แซงแล้วครับ
โอ้โหมาเรสจ่ายแล้วเป็นเดบรอยครับที่ถึงบอลได้ครับแนวรับลิเวอร์พูล
เพิ่มมาแค่1 นาที เย็ดแค่ เย็ดแค่
ตัวบอลของอาวาเลสนี่คมสุดๆเลยนะครับ
โอ้โห
จ่ายให้ริยัสมาเลสได้ขึ้นมาเดี๋ยวลิเวอร์พูลเรียกอาวาเลสได้สายติดบล็อกแล้วซ้ำทองทางกุนโดการก็
โอ้โห
3-1 เลยครับ
เรียบร้อยอยู่แค่กุนโดกัน
โอ้โห
หยุดไม่อยู่ครับ
เว้ย แม่ง
เกมรับลิเวอร์พูลที่อยู่ในกรอบเขตโทษรวมผู้รักษาประตู9คนนะครับโอ้โหแต่ว่าเจอซิตี้ยิง
ไหล ไหลเป็นน้ำ สัตว์
ซ้ำเข้าไปได้ครับ
เรียบร้อยนี่คือ กุนซือสมองเพชรครับเป๊ป กวาร์ดิโอลา
คือเบรก
แจ็คกี้ลิสโอ้โห
ไอสัตว์ กูไม่โง่กูไม่ฉลาดกู
4-1 เลยครับโอ้โห
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน
ครองบอลเป็นหนแรกนับตั้งแต่
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ลูกสุดท้ายในปี 2021 เลย
ให้คุณดูการแล้วครับ แล้วก็จบเกมว่าแมนซิตี้ เอาชนะได้อย่างใสสะอาดเลยครับ
จากเกมที่ตามหลังด้วยนะครับซิตี้ครับเสียประตูไปก่อนนะครับแต่ว่า
เรียกว่าพลิก มาถล่ม
ได้ 4 ลูกรวดครับโดยเฉพาะในครึ่งหลังนี่ 3 ประตูนะครับ
4-1 แม่งเอ้ย โอ้โหที่แรกนึกว่าลิเวอร์พูลแม่งจะหยุดความร้อนแรงของซิตี้นะครับผม โดยการแบบบุกมาเสมอก็ยังดี โอ้โหแบบ คะแนนซิตี้มันจะไปได้หนีห่างแมนยูเกินไปไงแต่ตอนนี้แม่งแบบ โอเคมันทิ้งห่างไปแล้ว ช่างแม่งสัตว์ แต่ลิเวอร์พูลแพ้ครับผม